สวัสดีค่ะทุกท่านเมื่อคืนนี้ค่ะ NVIDIA ก็ประกาศงบ Earnings ไตรมาสสามนะคะ ทุกท่านคงจะมีคำถามในใจว่าอ้าวแล้วดรขวัญมาคุยอะไรเรื่องนี้ เพราะว่าขวัญทำหน้าที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ถูกต้องไหมคะ แต่อย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าในยุคปัจจุบันนี้คุยกันเรื่องเศรษฐกิจ ไม่คุยเรื่อง เอ ไอ ไม่คุยเรื่อง NVIDIA ไม่ได้ เมื่อคืนนี้เห็นตัวเลขรายได้ที่เขาประกาศออกมาทุกท่าน เขาบอกว่าแค่รายได้ไตรมาสสามนะคะเขาทำไว้ได้ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ทุกท่านงบประมาณของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ราวๆนั้นเหมือนกัน แต่เป็นสกุลบาท นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าบริษัทนี้เนี่ยใหญ่กว่างบกลางของประเทศไทยเนี่ยถึง สามสิบสาม เท่า เท่าอัตราแลกเปลี่ยนพอดีเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้แค่รายได้เอง ในไตรมาสถัดไปค่ะ เขาก็โปรเจกต์เอาไว้ว่าจะเติบโตมากกว่านี้อีกนะคะ และที่สำคัญแล้วเนี่ยวันนี้ที่เรามาคุยกันเรื่อง เอ ไอ เรื่องบริษัทนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของบูมหรือ Bubble ตามที่ทุกคนติดตามกันแต่เพียงอย่างเดียวเนาะ แต่จะเป็นลักษณะที่ว่าณจุดตรงนี้แล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกมากมายจริงๆนะ เป็นเพราะเรื่องอะไรบ้างค่ะ เรามาติดตามเหตุผลปัจจัยดังนี้นะคะ ว่าทำไมปีนี้เนี่ยขวัญหยิบ เอ ไอ ขึ้นมาพูดนะคะ นอกเหนือจากนักวิเคราะห์ที่คุยกันเรื่องตัว earnings แล้วนะคะ ตัว เจ พี Morgan เนี่ยเขาบอกว่าถ้าปีนี้ไม่มีการลงทุนจาก เอ ไอ จี ดี พี สหรัฐจะไม่ไปไหนนะคะ นิตยสาร Fortune เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าปีนี้เนี่ยตัว เอ ไอ เองเนี่ยไม่เข้ามาเติม จี ดี พี ของสหรัฐเผลอๆอาจจะติดลบด้วยซ้ำไป พร้อมๆกับ Bloomberg ค่ะ Bloomberg บอกว่าปีนี้เนี่ยตัว เอ ไอ เนี่ยถ้ามา take into account แล้วตีเป็นสมการ จี ดี พี เนี่ยอาจจะส่งผลบวกให้กับสหรัฐเนี่ยประมาณเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และท้ายสุดในแง่ของ ไอ เอ็ม เอฟ เองประมาณการของ ไอ เอ็ม เอฟ เพิ่งออกไปเมื่อเดือนที่แล้วเขาบอกว่าถ้า เอ ไอ โตอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจะสร้าง contribution เชิงบวกให้กับ จี ดี พี โลกประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมเหรอทุกท่าน จี ดี พี ทั้งโลกเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ คูณเข้าไปจากเมื่อกี้ตัวเปอร์เซ็นต์ที่ขวัญบอก ก็ประมาณเกือบ หนึ่ง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์มาจาก เอ ไอ นะคะ ไม่น้อยเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ทุกท่านจะตั้งคำถามว่าจะเกิด Bubble หรือเปล่า แต่ในแง่ของนักเศรษฐศาสตร์เอง ขวัญรู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำไปว่าปีนี้ท่ามกลางความไม่แน่นอนเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยเรามีการลงทุนของ เอ ไอ เข้ามาหนุนให้ จี ดี พี โลกเนี่ยมันไม่แย่อย่างที่เราคิดในตอนแรกนะคะ ต่อไปแล้วทุกท่านถามว่าเวลามองสัญญาณของฟองสบู่เนี่ยเราจะมองอย่างไรหรือ จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของเศรษฐศาสตร์เองค่ะ เรามี paper มากมายเลย ในการที่ติดตาม bubble แต่ในหลาย ๆ ครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตตั้งแต่ Tulip Mania ตั้งแต่ dot com ตั้งแต่ Housing Bubble ทุกท่านเราไม่มีทางรู้หรอกว่า Bubble จะเกิดเมื่อไหร่ เราจะรู้ต่อเมื่อมันแตกใส่หน้าเราแล้ว เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วแม้แต่นักเศรษฐศาสตร์เองก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่อีเวนต์ของการที่นักลงทุนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเกิด bubble ไหมเนี่ย มันก็เกิดในหลาย ๆ อีเวนต์เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถหา timing ได้เรา project ไม่ได้ แต่สิ่งที่อยากจะมาแนะนำหรือว่าให้เป็นทิปสำหรับการลงทุนกับนักลงทุน ให้เรามองแบบนี้ดีกว่าว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่ทุกคนต่างตั้งคำถามเรื่อง bubble เนี่ย เราไม่ตั้งคำถามว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น เพราะขวัญเรียนไปแล้วว่าเราไม่มีทางรู้จนกว่ามันจะแตก แต่เราตั้งคำถามแบบนี้ดีไหมว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น พวกคุณจะตัดสินใจลงทุนด้วยการใช้ปัจจัยอะไร คุณยังชอบ เอ ไอ อยู่ไหม คุณยังชอบ Tech อยู่ไหม ขวัญให้ Input ไปบอกว่าในทุกๆปีที่ เอ ไอ ลงทุนเนี่ยค่ะ หลายๆ เจ้าใหญ่ ๆ ที่เขาเรียกกันว่า Hyperscaler เนาะเขาลงทุนในหลักแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับงบลงทุนของไทยเลยค่ะ แต่ว่าของไทยเป็นบาทนะคะ ดังนั้นมันแปลว่าเขาลงทุนรวมๆกันเนี่ยเป็นหลักล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ มันจะไม่สอดแทรกอยู่ใน จี ดี พี เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นเนี่ยลงทุนในห่วงโซ่อุปทานของ เอ ไอ และ Tech ทั้งหมด มันก็จะมีอุตสาหกรรมที่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปพร้อมๆกับ เอ ไอ ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นโครงสร้างของโลกในแง่ จี ดี พี ย่อมมี เอ ไอ อยู่ในสมการ จี ดี พี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในในระหว่างทางที่ จี ดี พี ของโลกสร้างไปด้วยโครงสร้างของ เอ ไอ ตามที่เจนเซ่นหวงเขาพูดไว้เมื่อคืนเลยเนาะเขาพูดว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่า เอ ไอ is going everywhere doing everything all at once เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบปฏิเสธไม่ได้หรอก เอ ไอ อยู่ในทุกอย่างของสิ่งที่คุณทำและ เอ ไอ ก็อยู่ใน จี ดี พี ของโลกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เนี่ยเรามาชวนตั้งคำถามดีกว่าว่าท่ามกลางการลงทุนมากมายเช่นนี้ อุตสาหกรรมไรที่อยู่รอบข้าง เอ ไอ จะได้รับประโยชน์ ความต้องการใช้ไฟฟ้าจะปรับตัวเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า บริษัทใดที่มีการตัดสินใจลงทุนแล้ว เห็นรายได้ขึ้นมาอย่างชัดเจน หรือบริษัทใดที่ลงทุนไปเรื่อยๆ แต่ไม่สามารถ catch up กับเทคโนโลยีได้เสียที อันนี้เอาไว้เป็นฟิลเตอร์ในการที่คุณสามารถคัดกรองนะคะ บริษัทที่คุณสนใจหรือ sector ที่คุณสนใจ เพราะอย่างไรก็ตามตามที่เรียนไป เม็ดเงินมันใหญ่เกินกว่าที่จะ let go มัน มันจะอยู่ในนี้กับภาคเศรษฐกิจไปตลอด แน่นอนอยู่แล้วอย่างน้อย สิบ ปี เพราะฉะนั้นท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ เราเปลี่ยนโจทย์จากที่มองว่าเป็น bubble หรือไม่ มาคัดกรองกลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่มบริษัทดีกว่าว่าท่ามกลางภาพแบบนี้ ใครจะเป็น winner แล้วใครควรที่จะอยู่ในพอร์ตการลงทุนของคุณนะคะณวันนี้นำมาเสนอประมาณนี้ อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเรามาติดตามกันค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ